ตบเด็กเดอะซีรี่ส์ EP 3 โดย EP นี้พี่ก็จะมาทำดาบสมอแล้วก็เผ่า VC แล้วมาดูกันว่าการทำดาบสมอแล้วก็เผ่า VC จะยากขนาดไหน ถ้าน้องพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย มาครับผมอันดับแรกแล้วก็ออกทะเลกันเลยนะครับผมเป้าหมายของพี่ก็คือการล่าฉลามแล้วก็หาเกาะลับนะครับผมเพื่อที่จะไปมองพระจันทร์แล้วก็หาเฟืองนั่นเองนะครับมา อันนี้เราก็เจอเจ้าทะเลนะครับผมเราก็ตีได้เลยนะว่าจะได้เงินเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยฉลามมาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเจอแล้วผมมาแล้วครับตัวแรกนะจังหวะนี้ทั้งเจ้าทะเลแล้วก็ฉลามนะครับผมเอาว่ะ แล้วก็คนเราเยอะนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้โอ้โหเหมือนว่ามันจะแรงเกินว่ะ ฉลามมันแรงเกินนะพี่ดูดเลือดไม่ทันว่ะเฮ้ย ไม่ได้ว่ะผลบิ๊กมัมสู้ไม่ไหวว่ะ <laughs> โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแตกเอาใหม่ครับผมแล้วก็ลงทะเลใหม่นะจังหวะนี้หลังจากที่พี่ลงทะเลแป๊บเดียวนะครับผมพี่ก็เจอเกาะลับทันทีไวเหมือนตัดต่อเลยนะครับผม <laughs> จังหวะนี้มาหลังจากนั้นพี่ก็เปิดเผ่ามองพระจันทร์นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่เรามองพระจันทร์เสร็จแล้วก็หาได้เลยนะครับผมว่าเฟืองอยู่ไหนนั่นเองนะเสียดายนะครับผมมันมืดไปหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่เขต6นั่นเองนะทั้งฟ้าผ่าแล้วก็ทั้งความมืดนะครับผมดูเหมือนว่ามันจะเป็นอุปสรรคต่อการหาเฟืองของพี่มากเลยนะครับผมเฟืองนี่อันใหญ่ป่ะ
เอออันไม่ใหญ่อะอันเท่าครึ่งตัว
อ๋อ
ครึ่งตัว Roblox อ่ะ
โอเค
มันจะอยู่ตามซอกเลยอ่ะ
ไหน อยู่ตามซอกเหรอ ไหนวะ มันหายากอยู่นะ
แต่ไม่ต้องกระโดดอ่ะพยายามแบบดูตรงพื้นอย่างเดียวอ่ะ
พี่มองพื้นตลอดเลยเนี่ย
ตามระหว่างทางต่างระดับอ่ะดูครบทุกซอกเลย
หายากมาก โอเคครับผมพยายามหาอยู่ <laughs> แต่ยากว่ะเฮ้ยมันไม่เห็นสักทีเนี่ยเอาไงดีเนี่ยเฮ้ยมันจะหมดเวลาก่อนนะเนี่ย เกาะมันจะหายก่อนหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกาะหายนี่คือต้องได้มาหาใหม่เนี่ยโอ้โหเสียเวลาเฮ้ยสว่างแล้วอ่ะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเราต้องไปหาใหม่ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะ ไม่เจอเลยนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหเหมือนเรามาเฟลนะครับผมจังหวะนี้เอาใหม่ครับผมเราก็กลับไปตั้งหลักใหม่นะครับผมแล้วก็จังหวะนี้เราจะไปหาล่าฉลามต่อนั่นเองนะครับผมพี่จะทำการเปลี่ยนเป็นผลพระเพื่อมาล่าฉลามต่อนั่นเองนะจังหวะนี้พี่มีผลพระถาวรนะครับผมก็เปลี่ยนมาเลยนะจังหวะนี้แล้วก็นั่งเรือไปเรื่อยๆนะครับผมเป้าหมายของเราก็คือฉลามนั่นเองนะเพื่อที่จะเอาตาของมันไปทำดาบสมอนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเจอเจ้าทะเลหรือว่าเจอตัวอื่นเราก็ตีได้นะเพื่อเอาของไปคราฟของนั่นเองนะหลังจากที่พี่นั่งเรือไปสักพักนะครับผมพี่ก็เจอไอตัวฉลามตัวปัญหานั่นเองนะมาตัวโจทย์ของพี่ครับผมเราต้องเอาตามันไปทำดาบสมอให้ได้เลยนะครับผมมาโอ้โหเหมือนมันจะตึงอยู่นะนี่ขนาดคนเยอะกว่ายังเอาไม่ลงอุ้ยไม่ได้ว่ะโอ้โหเราต้องหาอีกนะครับผม
เอออย่าไปแท้
มานั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้มาเลยครับผม
มันล่าได้แต่ว่ามันจะเกิดเอาไม่ต้องแล้ว
นี่ไงมาแล้วเอาดิเอาดิ
อ้าว น้องถาม
เกิดไถเลยว่าได้ดิ
ไถเลยเอาดิ
เจ๋งเหรอฮะ
มา เอ้า เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบนี่ขาใหญ่เหรอเจอขาเยอะหน่อยน้องมาฉลามวะฉลามเหรอวะสายผลก็มาว่ะใครเล่นสายผลวะ <laughs> เล่นพาสายฝนก็มาวะไปครับผมตอนนี้ยังไม่ได้นะจังหวะนี้ก็ full moon พอดีนะครับผมเกาะคิซึเนะก็เกิดอยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะพี่ก็ว่าจะกลับไปเก็บลูกไฟซะหน่อยนะครับผมเผื่อเราจะได้สุ่มผลคิซึเนะนั่นเองนะมาครับผมจังหวะนี้เราก็กดได้เลยนะครับผมมา ทำการปลดล็อกเกาะนะครับผมแล้วก็เก็บลูกไฟนั่นเองนะ พี่เก็บค้างไว้อยู่2อันนะครับผมเราต้องเก็บอีก23อันนะเพื่อที่จะเอาไปทำไปสุ่มนะครับผมอันนี้จริงมันเก็บกี่อันแล้วก็ไปสุ่มก็ได้นะแต่ว่าพี่รู้สึกว่าการที่เราเก็บลูกไฟเยอะๆนะครับผมแล้วก็เอาไปสุ่มครั้งเดียวเนี่ยมันจะทำให้มีโอกาสได้ของดีมากกว่านั่นเองนะอันนี้คือความรู้สึกของพี่เองนะครับผมมาพี่ก็เก็บครบ25อันแล้วนะครับผมเรามาลองสุ่มกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะจังหวะนี้มาปาบเขาให้ โอ้โห fragment โอ้อย่างหลอนนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ไปขอฟาร์มต่อแล้วกันจังหวะนี้พี่ก็ออกล่าฉลามต่อนั่นเองนะเพราะว่าพี่ขาดตาฉลามอยู่อีก1อันนะครับผมเพื่อที่จะเอาไป craft ของจะเอามาทำดาบสมอนั่นเองนะครับผมเราก็เจอเรียบร้อยแล้วมา ลุมนะครับผมเราคนเยอะกว่านะอย่าไปหยองนะจังหวะนี้ไม่ใช่หมูมาเรียบร้อยครับผม นี่ไงได้แล้วไปครับผม ไปทำการ craft ของมาทำดาบนั่นเองนะครับไปครับผมไปเกาะใหม่นั่นเองนะมาเพื่อที่จะไป craft สมอแดงนะครับเพื่อที่เอาไปล่าฉลามต่ออีกนั่นเองนะนี่ไงตัวนี้นะครับผมเข้ามาคุยได้เลยพี่ก็ทำการ craft ก่อนหน้านี้ไปแล้ว2อันนะครับผมแล้วก็ทำการ craft monster magnet ไปได้เลยนะครับผมของจะประมาณนี้นะน้องๆก็ดูไว้นะครับผมที่หายากหน่อยก็จะเป็นตาฉลามนะ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับผมไหนอยู่ไหนนี่ไงหลังจากที่เราได้ monster magnet เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ต้องไปล่าฉลามที่เลือด 195,000 นั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเอาดาบสมอนั่นเองนะตอนแรกพี่ก็นึกว่า craft ได้เลยแต่มันไม่ใช่นะครับผมเราต้องมาตีฉลามตัวเลือด 195,000 นั่นเองนะค่อยจะได้นะตัวนี้มัน 150,000 นะครับผมน่าจะไม่ได้นะเราต้องหาตัวอื่นอีกนะครับผมเหมือนจะออกมายากเกินไอ้ตัว 190,000 เนี่ยไม่เป็นไรครับผมเราก็ได้ตังค์อยู่นะหลังจากนั้นพี่ก็ขับเรือไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เจอไอ้ตัว 190,000นะ
ใช่ เพื่อนมันจะไม่เรืองแสงแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ย 950,000
950,000เลยครับน้อง
950,000มาแล้ว
<laughs> มาจัดเลยครับเอาเลยฮะจังหวะนี้มันต้องได้แล้ว ไม่ได้วันนี้จะได้วันไหนมาดิ ขาใหญ่เหรอเจอขาเยอะหน่อยครับน้องฉลามเราไม่กลัวหรอกครับ ของพี่ครบนะครับผมนี่ไง
เย่
เย
เรียบร้อยได้ Terror Eye อีกด้วยนะครับผมจังหวะนี้หลังจากนั้นเราก็ไปฟาร์มม้าต่อนะ
้ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปาร์ตี้บอส
บอสตัวแรกที่เราจะไปตีก็คือบอสโบอานั่นเองนะครับผมก่อนอื่นไหนขอดูหน่อยซิว่ามันเท่ขนาดไหนนี่ไง นี่ไงเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห เยโดโคตรเท่ครับผมไหนว้าวแบกเท่ยังอะแบกอย่างเท่ครับน้อง เขาบอกว่า PVP ก็โหดนะอย่างวันนี้แต่พี่ขออนุญาตฟาร์ม mastery ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอา skill นั่นเองนะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง350 mastery นะครับผมแต่หนทางยังยาวไกลนะเราก็ไล่ฟาร์มบอสไปทุกเกาะนะครับผมโดยใช้ผลประตูของน้องๆนั่นเองนะครับผมมา189แล้ว อีกนิดเดียวนะครับผมอย่างวันนี้อันนี้ก็บอสเกาะต้นไม้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็มาฟาร์มบอสบิ๊กมัมต่อนั่นเองนะครับไหลต่อไปที่เกาะพอร์ตทาวนั่นเองนะมาเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมจนบอสหมดทั้ง map นั่นเองนะขออนุญาตยืน act หน่อยแล้วกันหลังจากที่เราฟาร์มบอสทั้งหมดนะครับผมเราก็ออกทะเลต่อนะเพื่อว่าจะไปหาเกาะลับนั่นเองนะโดยพี่ไปค้นหาดูว่าการหาเกาะลับมันทำยังไงนะครับผมมีคนแนะนำบอกว่าให้พี่แยกกันหากับน้องๆนะเพื่อที่จะหากันง่ายๆหน่อยนะครับผมแล้วก็หาอยู่ในประมาณเขต4เขต5นั่นเองนะเวลาที่เราเจอเกาะลับมันจะได้ไม่มืดไปนะครับผมหลังจากที่พี่วนเรือไปมานะครับในที่สุดพี่ก็เจอเกาะลับนั่นเองนะ
เอ้ยนั่นมันก่อรับนี่
ไหน
ใช่ใช่ใช่เห็นจากไกลๆเลยเห็นจาก
เรียบร้อยครับผมเราก็ทำการขึ้นเกาะไปเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นช่วงกลางวันอยู่นะครับเราต้องรอให้มันเป็นกลางคืนก่อนนะเราจะได้มองพระจันทร์ได้นั่นเองนะครับผมพี่ก็เดินมาสักพักก็เจอคนขายผลนะมาเราจะดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรมีผลอะไรกันบ้างเนี่ยอ๋อคิซึเนะก็ไม่ขายมังกรไม่ขายอะไรครับเนี่ยประตูก็ไม่ขายมีผล spider ดีสุดไว้อะไรกันครับเนี่ยหลังจากนั้นพี่ก็ขึ้นที่สูงนะครับเพื่อที่จะรอให้มันค่ำนั่นเองนะแล้วก็ทำการมองพระจันทร์ได้นั่นเองครับผมแต่ว่าพระจันทร์เหมือนมันจะลอยช้าเกินไปหน่อยนะเกาะพี่จะหายก่อนไหมเนี่ยถ้าเกาะหายก่อนทีพี่ร้องไห้เลยนะครับผมพี่ไม่อยากหาอีกนะครับผมเพราะว่ามันนานเกินเอามาแล้วครับผมพระจันทร์มาละ มาขออนุญาตกดเผาแล้วก็มองพระจันทร์นะครับผมจังหวะนี้พี่ไปดูเขาหาเกาะลับกันเขาบอกว่าให้เปิด fast mode เลยนะครับผมมาพี่ก็ลองเปิด fast mode เรียบร้อยครับผมพระจันทร์ส่องแสงแล้วก็หาเฟืองได้เลยเนี่ย
หาให้เจอนะถ้าไม่เจอหาใหม่
โอ้โหต้องหาใหม่อีกเหรอไม่อยากหาใหม่เลยวะ
แม่งไม่
ดีเป็นไงพี่ร้ายดีดีกว่าอยู่เฟส6ไหม
มันไม่ช่วย
ดีกว่ามากเลยว่ะ
เราเอาเป็ด8ตัวเรามานั่งให้กำลังใจดีกว่า เป็ดตัวที่8ตัวที่ 9มาตอนนี้มีเป็ด9
วีไหนอ่ะ
เฮ้ย
ตัว
มีพี่ร้าย
มองพี่อยู่
เฮ้ยอะไรแวบๆนี่ไงเจอแล้วว้าวในที่สุดพี่ก็หาเฟืองเจอนั่นเองนะครับผม
เจอแล้ว
เย้
เอ้
เจอแล้ว
กลับเลย
อ่ะ กลับแค่นั้นแหละ
กลับเลย
โอเคครับผมแล้วก็ไปที่เกาะต้นไม้นั่นเองนะเพื่อที่จะไปเอาเฟืองไปกดคันโยกนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องไถ เถาวัลย์ขึ้นไปนะครับผมก็อาจจะปีนยากหน่อยนะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมก็ค่อยๆโดดขึ้นโดดขึ้นอย่างนี้นะครับผมน้องๆก็พาทำนะ โอเคแล้วก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับผมก็เรื่อยๆนะกระดึบกระดึบขึ้นไปนะครับผมถ้าตกลงไปมันจะได้มาใหม่นะครับผมโอเคคุยเลยครับผมอย่างวันนี้รับ quest นะ teleport เข้ามาได้แล้วนะครับผม
เห็นไหมบอกแล้วพลังแห่งเป็ด9ตัวเรา
เฮ้ยไป9ตัวเลยเหรอก็ทำการ สับคันโยกนะจังหวะนี้โอ้โห รู้สึกปลื้มใจว่ะ กว่าจะหาเจอนะพี่แบบหานานมากนะเกาะลับเนี่ยหาเกาะลับไม่พอนะเราต้องไปหาเฟืองในเกาะลับอีกโอ้โหโคตรมืดนะหาตอนแรกหาไม่เจอหลังจากนั้นเราก็มาดูจุดที่เราต้องมากดเผาพร้อมกับน้องๆนะครับผมแต่ตอนนี้มันยังไม่ full moon นะมันต้องรอ full moon ก่อนพี่ก็มา PVP รอนั่นเองนะครับผม
เออ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <chuckles>
ก็มาก็มาถือว่า
พี่ก็ทำการเลือกดาบ Gravity แล้วก็หมวกแอดมินนะครับผมมาอันดับแรกก็สัตว์เลยครับผมมาโอ้โหมันแรงจังวะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะมันดาบอะไรวะนั่นอ่ะ โอ้โหผลแมกมาซะด้วย โอ้อย่างแรง มันก็แรงไปบางทีอ่ะ มาครับตัวใหม่เอาผลอะไรผลน้ำแข็งเหรอไว้โอ้โหโดนจับไว้จับยกยกแล้วก็แช่แช่แล้วก็ดูดแตกดีอย่างเงี้ยใครจะไปอยู่ได้ เอาใหม่ครับผมคนใหม่นะลองดูเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันเกินมันก็จับเกินโอ้อะไรกันครับนี่น้อง ให้พี่ได้เล่นมั่งโอ้ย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 ใจเย็นดิใจเย็นดิน้องใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเอายืนนิ่งทำไมกดดาบไม่ทัน เป็นไงไม่โดนว่ะเอ้ากูโดนอะไรเนี่ยโอ้โหแตกอีกแล้ว มาคนใหม่ครับผม เป็นไง อุ้ยอุ้ยอะไรวะกูโดนอะไรวะ อะไรเป่าพี่เมื่อกี้ มันเล่นผลอะไรว้ายกูแตกอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยเรียงตัวเข้ามา จับไม่โดนนะจับไม่โดนนะโดนเอ้าไม่โดนว่ะ มาดิมาดิ อย่าหนีอย่าหนีดิน้องอย่าหนีดิอุ้ยโดนอะไรวะโดนป่าอีกแล้วว่ะเฮ้ยโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้มัน skill แม่นกันจังวะเฮ้ยหลังจากที่พี่ตายไปประมาณ800,000 ล้านรอบนะครับผมพี่ก็ทำการ warp ไปที่เกาะต้นไม้นะครับเพราะว่ามันใกล้จะ full moon แล้วนั่นเองนะมาแล้วก็ไต่ขึ้นไปครับผม รับ quest เลยครับผมจังหวะนี้เข้าไปครับผมมาเรียบร้อยครับผมแล้วก็อย่าลืมสับคันโยกด้วยนะเรียบร้อยนะมา ก็ไปยืนหน้าเผ่าตัวเองนะครับผม
โอเค
เรียบร้อย รอมันนับครับผม ของเผ่าฉลามของพี่นะครับผมมันต้องตีเจ้าทะเลนะนี่ไง แต่ละเผ่ามันจะไม่เหมือนกันนะตีเสร็จก็เด้งออกมานะครับผม หลังจากนั้นเราก็ว้าเข้าไปที่กลางห้องโถงนะครับผม
เดินตามไอเดินตามไอวิญญาณนั่นไปอ่ะ
โอเคเราก็เดินตามตัววิญญาณตัวนี้ไปเลยนะครับผม เพื่อที่จะไปกดเฟืองนั่นเองนะ อีโหตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะจะได้เปิดเผ่าแล้วจะมีเผ่า V4 กับเขาแล้วนะครับผม มาเลยครับโอ้ลีลาจังวะเฮ้ยรีบๆหน่อยเฮ้ยพี่รีบพี่รีบเร็วๆ มาครับผม เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เรามีเฟืองอันแรกเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือเราจะสามารถเปิดเผ่า V4 ได้นะแต่ว่ายังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผม ยังไม่มีความสามารถอะไรนั่นเองนะครับผมเราก็ทำการรับ quest แล้วก็ไปเปิดเผ่า V4 ให้ครบตามกำหนดก่อนนั่นเองนะแล้วก็กลับมาซื้อตัวเผ่า V4 นั่นเองนะครับ มาออกไปก่อนนะจังหวะนี้แล้วก็ตีเอาเกรดก่อนนะครับมาเนี่ยแล้วก็ตีน้องๆเอาเกรดก่อนนะครับผมถ้าเราเกรดเสร็จนะเราก็กดตัว Y ได้เลยนะเพื่อทำการแปลงร่างนั่นเองนะครับผมเรามาดูการแปลงร่างครั้งแรกของพี่กันโอ้โห
กดไว้
มา
กูนึกว่าซุปเปอร์ไซย่า
มาแล้วมาแล้ว
อย่างเท่ครับจะมีออร่าสีขาวรอบตัวนะครับผมจังหวะนี้ถ้ามี tier ขึ้นมาสักหน่อยเนี่ยมันจะมีออร่าสีฟ้าๆด้วยนะมีฉลามวิ่งรอบนะครับผม แล้วก็ทำการตีไปแล้วก็เปิด gauge ไปเรื่อยๆนะครับผม เปิด gauge ให้ครบตามกำหนดนะจังหวะนี้ ของเราก็จะเป็น tier 1 tier 2นะก็เข้าไปดูว่ากดได้หรือยังนะครับผมมา ขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ต้องการกี่ fragment นะ 1,000 fragment นะโอเคเรียบร้อยนะครับผม
รับเลย
เอาเลยเอาเลย
ก็ไปยืนบนหน้าประตูเผ่าตัวเองนะก็เปิดเผ่านะ แล้วก็ทำ quest ตามกำหนดนะครับผม quest ของเราก็คือการตีเจ้าทะเลนั่นเองนะครับผมก็รีบตีไปเลยนะครับผมอย่ามารีรานะ จังหวะนี้มา เอาหน่อยเอาหน่อย ก็ว้ามาที่เดิมครับผมก็ตามวิญญาณไปเหมือนเดิมนะวิญญาณก็จะพาเราไปที่เฟืองนะครับผม เราก็ไปเลือกเฟืองว่าเราจะเอาเฟืองอะไรนะครับผมของพี่มันจะมี ตี slow นะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับผม ทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นเผ่าฉลามนะส่วนตัวพี่ก็อันแรกน่าจะเป็นเฟืองแดงนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น debuff นะอันนี้เป็นเฟืองแดงนะครับผมเป็น water shield นะเพิ่มพลังป้องกันนั่นเอง พี่ก็อยากเอาแบบถึกๆไปเลยนะแบบตีมาไม่เข้าอ่ะแต่มันไม่ใช่หรอกมันตีเข้าอยู่แล้วนะ โอเคครับผม tier แรกเรียบร้อยนะก็มาเปิดเผ่าต่อนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำ tier ต่อไปนะ tier แรกก็จะมีฉลามวิ่งรอบตัวนะผมสีฟ้าๆนะ ก็จะมีเกจพลังป้องกันด้วยนะ มันก็จะไหลขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่โดนโจมตีนะเปิดครั้งต่อไปครับผม ก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมตามที่กำหนดต้องการนะว่าต้องเปิดเผ่ากี่ครั้งนะ โอเคก็เปิดครบแล้วเราก็ไปรับ quest ต่อนะครับผม เสีย fragment นะครับไป จังหวะนี้เสียไป 1,500 นะครับผมไม่เท่าไหร่นะครับผมเรามีเยอะอยู่หลังจากนั้น full moon ก็หมดนั่นเองเราก็ทำการ shutdown ของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผมหลังจากที่ full moon เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการเปิดเผ่าเหมือนเดิมนะครับผมจังหวะนี้เราต้องการเปิดเผ่าประมาณ5ครั้งนะครับผม
ต้องเก็บไว้เป็นเก็บตัวเนี้ยแหละ อืม
ไม่มันโบไปคืน
เรียบร้อยครับผมเราก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะครบ5ครั้งนะของเรา ครั้งสุดท้ายแล้วครั้งที่5นะครับผม ก็เข้าไปเรียบร้อยฮะเอา bug เอาใหม่ครับผม เข้ามาได้แล้วมา แล้วก็มาคุยกับ Ancient One อีกครั้งนะครับผม เรียบร้อยครับผมครั้งนี้เสีย 2,000 fragment นะ หลังจากนั้นก็ ไปต่อครับผมเปิดเผ่า1เปิดเผ่า 2
เอามาตะลีภาษาเลย
เปิดเผ่า 3เปิดเผ่า4เปิดเผ่า5เปิดเผ่า6โอ้โห เปิดเผ่าครั้งที่7นะครับผมครั้งที่8มาเรื่อยๆครับผมครั้งที่9โอ้โหพี่ไม่แน่ใจว่ามันเอา9ครั้งหรือ10ครั้งนะครับผมแต่ว่าพี่แปลงร่างมาแล้วแล้วก็คุยได้นะจังหวะนี้พี่ก็ซื้อไปเลย 2,500 นะครับผมมา หลังจากนั้นเราก็มาเปิดเผ่าต่อนะครับผมหน้าประตูนะ ทำ quest ตีเจ้าทะเลเหมือนเดิมครับผมจังหวะนี้เราก็รีบตีไปนะครับผมจังหวะนี้มันต้องให้เพื่อนช่วยด้วยนะเปิดเผ่าด้วยกัน3คนนะครับผมรวมเราด้วยนะก็วางมาที่ห้องโถงแล้วก็ตามวิญญาณไปเหมือนเดิมนะผมจังหวะนี้ แล้วก็ไปเลือกเฟืองนะครับผมว่าจะเอาเฟืองแดงหรือเฟืองน้ำเงินนะก็พี่เลือกเฟืองแดงไปทั้ง2อันแล้วครับผมเหลืออันสุดท้ายนะก็เลือกไม่ได้นะครับผมมันต้องเลือกอีกอันนึงนะก็คือเฟืองน้ำเงินนั่นเองนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้หลังจากนั้น fragment ของพี่ก็หมดนะครับผมก็ยังไม่พอนั่นเองนะเราต้องไปทำการฟาร์มต่ออีกนะครับผมก็มาต่อกัน EP หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับการทำเผ่านะก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาช่วยพี่ทำเผ่าด้วยนะครับน้องฟูบุกิน้องคาวิอีดักแล้วก็น้องไทโซนั่นเองนะครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า